จังหวัดหนึ่งในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อ HIV เพิ่มขึ้น 136 ราย อันนี้นับตั้งแต่ต้นปีนะ นอกจากนี้ยังมีหนองใน ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบบี และหูดเพิ่มขึ้นด้วย ตุยไปแล้ว 49 ราย โรคกลุ่มนี้ไม่ได้ติดกันง่ายๆ เหมือนโควิดที่ฟุ้งไปในอากาศ เพราะว่ามันเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ต้องปั๊มปั๊มกันแบบไม่ป้องกัน ไม่ใส่ถุงยาง อันเนี้ยถึงจะติดได้ มาดูความน่ากลัวของแต่ละโรคกัน ตัวแรก HIV เป็นไวรัส ความน่ากลัวคือมันทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง End stage คือเอดส์ คนไข้จะติดเชื้อฉวยโอกาสมากมาย อย่างเช่น วัณโรค เชื้อรา จนตุยในที่สุด ตัวที่ 2 หนองในแท้ ติดเชื้อแบคทีเรียไนซีเรียโกโนเรีย คนทั่วไปจะคิดว่าก็แค่มีหนองในท่อฉี่ ปัสสาวะแสบขัด ตกขาวผิดปกติ แต่ end stage จริงๆ ทำให้มีลูกยาก ท้องนอกมดลูก ติดเชื้อในกระแสเลือด ข้ออักเสบ ติดเชื้อในหัวใจและเยื่อหุ้มสมอง มีโอกาสตุยได้ ตัวที่ 3 ซิฟิลิส เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเทรโปเนมาพาลิดุม คนทั่วไปรู้ว่าน่ากลัว แต่ไม่รู้ว่าน่ากลัวยังไง ระยะแรกจะมีแผลริมแข็ง ระยะที่ 2 จะมีผื่นตุ่มตามร่างกาย ระยะสุดท้าย เชื้อจะทำลายอวัยวะภายใน หัวใจ หลอดเลือดแดงใหญ่ และระบบประสาทก็โดนหมด ขนาดกระดูกยังโดนกินทะลุเป็นรูได้เลย ตุยอยู่แล้ว ตัวที่ 4 คือไวรัสตับอักเสบบี อันนี้ทำให้เป็นตับอักเสบ ดีซ่าน end stage ทำให้เป็นตับแข็ง และมะเร็งตับได้ ถ้ารู้ตัวช้าตอนมะเร็งกระจายไปทั่วตัว คือยุ่งเลย และตัวสุดท้ายหูด คือติดเชื้อ Human Papilloma Virus หลายคนบอกแค่หูดมันจะทำไมเชียว แต่หูดนี่มีเป็นร้อยชนิดเลยนะ ถ้าไปโดนชนิดร้ายแรงอย่าง type 16 และ 18 มันจะเสี่ยง turn เป็นมะเร็งได้ ทั้งมะเร็งปากมดลูก ช่องปาก คอ ทวารหนัก และมะเร็งจูจู้ ได้ตัดน้องทิ้งนะ เหมือนช่วงหลังคนไทยอะตื่นตัวเรื่อง safe sex น้อยลง เห็นพี่กลางพูดเรื่อง HIV คราวก่อน มีคนมาเม้นด้วยว่า HIV คืออะไรอะไม่รู้จัก หมอก็แอบตกใจอยู่นะ